You know, I mean, you know,
แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยจ้ะ ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาว ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ดูไปดูมานะคะ พี่น้องลืมใส่เครื่องปรุงไปอย่างหนึ่งจ้ะ มันก็คือเต้าเจี้ยวนั่นเองจ้ะ เดี๋ยวขอใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่เยอะมันจะเค็ม เมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวไปด้วยแล้วจ้ะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยก็ตัดไปด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยจ้ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็น่าจะร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเทลงเลยจ้ะ
You know, I mean, you know, why don't people just fucking tell us they're down that, that they're going out to start with? Yeah. No, I know, yeah. Just a message there. Mm. Yeah. That's it, yeah. That's it, yeah. Anyway, look, yeah, I'll talk to you later on anyway. I'd say, um, I'd say he um just went out on the beer last night and just.
ผัดผักกระเฉดไฟแดง พี่น้องมาเด้อจ้ะ มาเด้อมาเด้อ น่ากิน กินกับข้าวต้ม เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวต้มจ้ะ แซ่บๆ อาหารเช้าวันนี้จ้ะพี่น้องจ๋ากับอากาศหนาวๆค่ะ ผักผัดผักกระเฉดนะคะ ไฟแดงแล้วก็ยำไข่ดาวจ้า แล้วก็มีข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มซดน้ำร้อนๆ มากินกันเลยเด้อจ้า